สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำการทดลองกันนะครับ โดยการทดลองในวันนี้จะเป็นการทดลองในเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องการสะท้อนของแสง ถ้าเราจำได้แสงมันคือคลื่น เพราะฉะนั้นการสะท้อนของแสง มันจะต้องเป็นไปตามหลักการของการสะท้อนของคลื่นด้วย ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วหลักการสะท้อนของคลื่นคืออะไร เราจำกฎ การสะท้อนได้ไหมเอ่ย
จำกฎ การสะท้อนได้ไหมเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวครูขึ้นนะครับ กฎของการสะท้อนมีอยู่แค่ หนึ่งข้อเท่านั้นก็คือมุมตกกระทบจะต้องเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ ซึ่ง สิ่งที่เราจะทำการทดลองต่อไปนี้ก็คือ เราจะมาพิสูจน์ซิว่า ในการสะท้อนของแสงจริงๆนะครับ มันจะเป็นไปตามกฎการสะท้อนที่เราเรียนจริงๆหรือไม่นะครับเออ หรือว่าจะเป็นแค่กฎหลอกๆมาหรือว่ามันคำว่ากฎมันต้องจริงใช่ไหมมันต้องจริงเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเอ้ยมันมันจริงอย่างที่เราอย่างที่เราเรียนนะครับ อย่างที่ครูบอกหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองติดตามเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับ ว่า อุปกรณ์การทดลองนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่าโอเค ตัวที่หนึ่งคือหม้อแปลงไฟโวลต์ต่ำนะครับ เพื่อแปลงไฟบ้านให้เป็นไฟโวลต์ต่ำเพื่อที่เราจะใช้อุปกรณ์ตัวที่สองนี้ได้นะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองคือหลอดไฟนะครับ คือด้านในตรงนี้นะครับนี่ด้านในนี้จะมีหลอดไฟอยู่ เห็นไหม นี่นะครับ หลอดไฟนะครับ ทีนี้พอหลอดไฟตรงนี้ติดนะครับ เราจะใช้หลอดไฟตัวนี้เพื่อส่องแสงสว่างไปข้างหน้าตรงนี้นะครับ ที่จริงไฟมันก็
จะขยายออกไปทั้งหมดเนาะ
แต่ว่า ด้านนี้นี้นี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้แค่ด้านเดียวนะครับ ซึ่ง ตรงด้านนี้นะครับ เราจะมีแผงกั้นนะครับ โดยที่แผงกั้นนะครับ จะมีทั้งหมดสองด้านเห็นไหม ถ้าสมมติอ่ะกูลืมเปลี่ยน ถ้ากูใช้ด้าน นี้นะครับ ที่มีรูเดียวนะครับ มันก็จะทำให้ได้เป็น รังสีของแสงแค่ แค่หนึ่งเส้นนะครับเขียนนะอันนี้นะครับ เป็นรังสีของแสงหนึ่งเส้นนะครับ คล้ายๆเลเซอร์นั่นแหละเนาะ เออ คล้ายๆเลเซอร์นะครับ แต่ถ้าครูเปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งแบบนี้ มันก็จะเป็นรังสีของแสงสามเส้นนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ
แล้วก็เป็นรังสีขนานด้วยเนาะ
รังสีของแสงขนานไปนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ สอง สองตัวนี้นะครับเป็น แหล่งกำเนิดแสงเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาตัวที่สามกับสี่เป็นกระจกนะครับ ตัวที่สามเป็นกระจก เงาราบนะครับ ส่วนตัวที่สี่เป็นกระจกเงาโค้งนะครับ กระจกเงาโค้งตรงนี้ก็สามารถเป็นได้สองแบบนะครับ ก็คือถ้าครูใช้ด้านข้างในก็จะเป็นกระจก เว้านะครับ ถ้าใช้ด้านนอกก็เป็นกระจกนูนนะครับ โอเคนะ ก็มีแค่สี่ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูว่าแล้วครูจะเซตอุปกรณ์อย่างไรนะครับ โอเค
อันนี้ก็จะเป็นสามเส้นนะครับนี่รังสีสามรังสี ถ้าใช้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเส้นเดียวเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะจัดเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็จะใช้กระจกนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมองภาพจากมุมบนนะครับมุมบน
โอเค เดี๋ยว ลองไปรับชมผลการทดลองกันเลยนะครับ ไปเลย
ในการทดลองก็จะแบ่งออกเป็นสองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการใช้กระจกเงาราบนะครับ ทำการเปลี่ยนมุมของกระจกเป็นมุมต่างๆนะครับ แล้วก็ทดลองเพื่อสังเกตว่า มุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับมีค่าเท่ากันหรือไม่ ในส่วนของการทดลองที่สองนะครับ เราจะเปลี่ยนกระจกเป็นกระจกเงาโค้งนะครับ เหมือนเดิมคือทำการเลื่อนนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นการเลื่อนลำแสงแทนนะครับ อาจจะเลื่อนขึ้นลงหรืออาจจะหมุนก็ได้นะครับ แล้วสังเกตเหมือนเดิมก็คือมุมตกกระทบและมุมสะท้อนว่ามีค่าเท่ากันหรือไม่นะครับ แล้วก็จะมีการทำทั้งกระจกเงาโค้งเว้าและโค้งนูนนะครับ
มาดูผลการทดลองกันบ้างนะครับ ในตอนที่หนึ่ง หากเราฉายลำแสงนะครับไปตกกระทบยังกระจกเงาราบ วิธีการแรกคือให้เราลากเส้นปกติก่อนนะครับ จากนั้นพิจารณาว่ารังสีตกกระทบและรังสีสะท้อนทำมุมกับเส้นปกติเท่าไหร่นะครับ โดยจากรูปนะครับจะเห็นว่ารังสีตกกระทบและรังสีสะท้อนอยู่ในแนวเดียวกันกับเส้นปกติ เพราะฉะนั้นจะได้ว่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนมีค่าเป็นศูนย์นะครับ จากนั้นเลื่อนกระจกเงานะครับเพื่อเปลี่ยนมุมตกกระทบ โดยเหมือนเดิมนะครับก็ คือเราจะสังเกตมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับ โดยจะเห็นว่าจากรูปนะครับ มุมตกกระทบและมุมสะท้อนก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ จากการวัด มุมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ครูทำการเลื่อนไปอีกนะครับ จะเห็นว่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนก็ยังมีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งในที่นี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า องศานะครับ คราวนี้ครูเลื่อนให้ ใหญ่มากๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนก็ยังมีค่าเท่ากันอยู่ดีนะครับ ในที่นี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด องศา
เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าไม่ว่าเราจะเลื่อนตัวกระจกนะครับ ให้มุมตกกระทบเนี่ยมีค่ามากหรือน้อยยังไงก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนจะมีค่าเท่ากันเสมอ จากนั้นทดลองเพิ่มรังสีเป็นสามรังสีนะครับ เลื่อนกระจกเพื่อ เพิ่มมุมตกกระทบเป็นมุมต่างๆนะครับ แล้วก็ตรวจสอบเหมือนเดิมว่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนมีค่าเท่ากันหรือไม่นะครับ ก็จากภาพเลยนะครับ ก็ยังเท่ากันอยู่ดี เมื่อสักครู่เลื่อนลงนะครับ คราวนี้เลื่อนขึ้นบ้าง ในส่วนของตอนที่สองกระจกเงาโค้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการสะท้อนจากกระจกเว้าก่อน โดยที่หากผิวสะท้อนเป็นผิวโค้งนะครับ ครูแนะนำให้เรา หาจุดศูนย์กลางส่วนโค้งก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเราอาจจะลากเส้น วงให้เป็นวงกลมนะครับ เราก็จะรู้จุดศูนย์กลางส่วนโค้ง จากนั้น ลากเส้นจากจุดศูนย์กลางส่วนโค้งนั้นไปยังผิวโค้งนะครับ เราก็จะได้เป็นเส้นปกติที่ทำมุมตั้งฉากกับผิวโค้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวาดเส้นปกติแบบง่ายๆของผิวสะท้อนที่เป็นผิวโค้งครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูการสะท้อนจากกระจกเว้ากันบ้างนะครับ ถ้าเราฉายลำแสงไปยังกระจกเว้าแบบตรงๆตรงกลางนะครับ เราจะพบว่ารังสีตกกระทบและรังสีสะท้อนอยู่ในแนวเดียวกันกับเส้นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นมุมตกกระทบและมุมสะท้อนมีค่าเป็นศูนย์เท่ากันนะครับ ครูทำการ เลื่อนนะครับลำแสงขึ้นแบบนี้บ้างนะครับ จากนั้นวาดเส้นปกตินะครับ จะเห็นว่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนก็ยังมีค่าเท่ากันอยู่ดีนะครับ เลื่อนลงนะครับ วาดเส้นปกติ สังเกตมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับ ก็เท่ากัน เมื่อกี้คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ คราวนี้ลอง เอ่อชี้ลำแสงแบบเอียงๆบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมว่าเส้นปกติ แล้วก็สังเกตมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับ จะเห็นว่ายังไงก็มีค่าเท่ากันอยู่ดี แต่ว่าจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยครูก็ไม่ได้วัดให้นะครับ ให้ดูด้วยสายตาเอา เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเสมอนะครับ ลองมาดูที่กระจกนูนบ้างนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ครูเลื่อนขึ้น สังเกตมุม ตกกระทบแล้วก็มุมสะท้อนนะครับ เหมือนเดิม เท่ากันนะครับ อันนี้เลื่อนขึ้น เดี๋ยวเลื่อนลงบ้าง
เท่ากันนะครับ ทดลองแบบเอียงขึ้นเอียงลงนะครับ ยังไงก็เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นทำให้เราสรุปได้ว่ายังไงก็ตามมุมตกกระทบก็จะต้องเท่ากับมุมสะท้อนเสมอนะครับ มาดูที่เป็นรังสีขนานสามรังสีบ้างนะครับ ถ้าเราให้รังสีขนานสามรังสี เคลื่อนที่ไปกระทบกระจกเว้าและสะท้อนออกมานะครับ จากรูปเลยจะเห็นว่ารังสีสะท้อนจะพุ่งผ่านจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งจะอยู่ระหว่างจุด C และส่วนโค้งพอดีนะครับ แล้วก็ไม่ว่าเราจะเลื่อนรังสีเนี่ยขึ้นหรือลงนะครับ เห็นไหมครับ รังสีสะท้อนที่สะท้อนออกมาจะมารวมที่จุดโฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะสรุปได้ว่ากระจกเว้ามีคุณสมบัติในการรวมแสง ดูกระจกนูนบ้างนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้รังสีขนานสามรังสีเคลื่อนที่ไปกระทบนะครับ จะเห็นว่ารังสีที่สะท้อนออกมาจะมีลักษณะที่กระจายออกนะครับ นี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ กระจายออก เพราะงั้นเราจึงสรุปได้ว่ากระจกนูนเนี่ยมีคุณสมบัติในการกระจายแสงนะครับ สรุปการทดลองในวันนี้นะครับ จะพบว่ากฎการสะท้อนที่กล่าวไว้ว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนั้นเป็นจริงในทั้งกระจกเงาราบและกระจกเงาโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงอาจจะกล่าวได้ว่าการสะท้อนของแสงจะต้องเป็นไปตามกฎการสะท้อนนี้เสมอ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคราวต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ